PCX สองพันยี่สิบสาม ตัวใหม่ล่าสุด เอ บี เอส นะครับ หลายคนบอกว่าที่ร้านผมรับติดตั้งสปอตไลท์ไหม ผมรับนะครับ แล้วบางคนบอกว่าผมเนี่ย คิดค่าติดตั้งสปอตไลท์ราคาเท่าไหร่ ผมบอก แปดร้อยห้าสิบ บาท บางคนบอกว่าแพงนะครับ ถ้าแพงอ่ะ เดี๋ยวคุณลองดูวิธีการทำก่อนนะครับ อันนี้รถใหม่นะครับ ป้ายแดงเลยนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ นะครับ ทีนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าพี่ทำไมแพงจัง เดี๋ยวคุณมาดูนะครับว่าการติดตั้งของที่ร้านเนี่ยมันเป็นยังไง ตัวนี้ไฟสปอตไลท์นะครับ นี่นะไฟสปอตไลท์ตัวนี้เนี่ย ราคาคู่ละเนี่ยประมาณ สามพัน กว่าบาท ตัวนี้นะคู่ละ สามพัน กว่าบาทนะครับ แล้วรถ PCX คันนี้เนี่ยราคาแสนกว่าบาทนะครับ แสนกว่าบาทนะฮะโลโก้ทองประมาณนี้แหละครับ ปกติเนี่ยเดี๋ยวถ้าร้านใหม่เนี่ยผมจะไม่ให้ลูกค้าเข้ามาอยู่ในโซนของรถลูกค้านี่เลย เพราะว่า เวลาผมทำงานเนี่ยรถ ชิ้นส่วนเนี่ยผมจะวางกระเจิดกระจายเลย แต่ตอนเนี้ยผมไม่สามารถคุมคนเดินอะไรได้ แต่ถ้าเป็นร้านใหม่เนี่ยผมจะกั้นห้องเลย รถคันนี้จะอยู่ในห้องไม่สามารถไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาในโซนของรถลูกค้าเลย แต่ตอนนี้เรายังคุมไม่ได้ คือเราก็ต้องทำใจ แต่ถ้าในอนาคตเนี่ย จะไม่มีใครได้เฉียดเลย ตรงนี้ผมจะทำเป็นพรมแล้ววางชุดสี รถลูกค้าเนี่ยจะเป็นเหมือนกับ จะเป็นเหมือนกับพระราชาเลย ผมจะไม่ให้ใครมาแตะรถลูกค้าได้เลย แต่ตอนนี้ยังต้องทำใจอยู่ รอติดตามร้านใหม่แล้วกัน ทีนี้จะบอกว่า อ่าบางอย่างเนี่ยเรามาเห็นเรื่องของ มันเสร็จแล้วเฮ้ยพี่อะไรอ่ะแค่ใส่ไฟตรงนี้นิดเดียวเองเหรอทำไมค่าแรงแปดร้อย คุณดูครับกว่าเราจะวางกว่าเราจะเดินระบบไฟทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องรื้อรถทั้งคันครับ แล้ว PCX รุ่นใหม่ๆหรือรถรุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะไม่มี มันก็จะไม่มีน็อต เนี่ยมันดูครับ รถพวก Yamaha X-Max อะไรรถต้นใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่มีน็อตโชว์เลยนะสักจุดเลย มันจะไม่มีน็อตโชว์เลยเนี่ยวิธีการแกะมันก็ต้องใช้เครื่องมือพิเศษอะไรพวกนี้ครับแล้วรถใหม่ๆเนี่ยก็ต้องอาศัยช่างผู้ชำนาญ ระหว่างช่างซ่อมรถกับช่างแต่งรถนี่ไม่เหมือนกันนะครับช่างแต่งรถเนี่ยมันจะมีความละเอียดใส่ใจรถลูกค้าเหมือนรถเราเอง มีเรื่องของเวลา ประมาณนี้นะครับถ้าใครไม่เข้าใจตรงนี้เนี่ยผมว่าอย่าแต่งรถเลยครับ นะแล้วก็ดูครับ ไฟระบบไฟเนี่ยมันจะต้องมีการติดตั้งเราจะต้องหาตำแหน่งที่เหมาะสม ไม่โดนความร้อนไม่โดนน้ำไม่โดนความชื้น หลายๆอย่างครับสายไฟต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับไม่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 เกี่ยวกับอะไรการพับของหัวของคออะไรพวกนี้ นะครับแล้ววิธีการเดินระบบเดินอะไรทุกอย่างเนี่ยมันต้องมันต้องชัดเจนเรียบร้อยด้วย นี่นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งตอนที่รถเสร็จแล้วกัน นะครับฝากลูกค้าฝากหลายๆคนให้เข้าใจด้วยว่าเฮ้ย ถ้าถ้าให้ถ้าให้ผมทำราคาสามร้อยบาทผมก็ทำได้นะแต่ว่า ก็ผมไม่ได้ทำด้วยใจ ผมบอกแค่นี้ละกันว่าคุณคุณคิดว่าการทำงานด้วยใจกับทำงานด้วยเงินเนี่ยมันต่างกันไหม ผมทำให้พ้นพ้นอ่ะ คุณก็ได้คุณภาพกับงานที่แบบได้พ้นพ้นไปอ่ะ แต่ถ้าผมทำด้วยใจอ่ะ เราก็จะทำให้รถคุณเหมือนกับรถผมเลยนะครับ เหมือนทำรถเราอ่ะมันก็เราเองอ่ะ เราก็จะดูแลใส่ใจเป็นพิเศษ โอเคแล้วกัน ฝากไว้ตามนี้นะครับ ส่วนงานอื่นผมพยายามอัปเดตนะ พยายามอัปเดตให้ด้วยแล้วรถในลูกค้าหลายคันนะ มีหลายคันเลยรถอะไรเข้ามาประมาณนี้นะฮะ หลายๆคันรถลูกค้ายังไงผมขอโทษด้วยแล้วกันถ้าช้ายังไงนะครับ นะครับ ยังไงถ้ารถลูกค้าที่ช้าๆเนี่ยผมขอโทษด้วย เพราะช่วงนี้เนี่ยผมหลายงานเหลือเกินนะครับ เค เค อาร์ ยังไงขอโทษด้วยนะครับ อะไรหลาย ๆ อย่าง เรื่องกล่องฟงกล่องไฟเนี่ย X มง X Max อะไรพวกเนี้ยยังไงผมถ้าช้ายังไงขอโทษด้วย นี่นะถ้าช้ายังไงขอโทษด้วย แต่ยังไงผมจะเร่งให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับช่างแฟลตยะลาสวัสดี